อะไรยูยูอะไรยูบอยยูบอยยูบอยทีเจอะอยู่กับยูบอยทีเจอะแบกคนเดียวไม่ไหวอะ
แม่คนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย
อยากจะมีความสุขต้องช่วยเหลือตัวเอง
ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงนะอยู่ได้ อยู่คนเดียวก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้
อ้าวแต่ยังมีพ่อแม่อยู่นะอยู่คนเดียวจริงเหรอ
แค่เหงาชั่วคราว ก็ทนได้
ไม่เป็นไรหาซื้อกินเอาก็ได้ หาซื้อกินเอาก็ได้
เนาะแม่บอกว่าไม่ต้องมีหรอกเป็นตัวเป็นตนน่ะ หาซื้อกินเอาก็แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่เออซูเปอร์แมน
ที่มีแต่ซูเปอร์แมน ที่มีแต่น้องแคนเนี่ยแคนซูเปอร์มวยอ่ะ
เฮ้ย แคนซูเปอร์มวย มวยซูเปอร์แคนนั่นน่ะผวนผวนอันนี้คือการผวนนะคะ
ใช่ใช่ เฮ้ย
มวยซูเปอร์แคน
ส่วนบ้าอะไรมัน
แมน
แคนซูเปอร์มวย
แคนซูเปอร์มวย
ใช่แล้วก็มันจะลงคำว่า
มวยซูเปอร์แคน
มันก็ไม่มันจะลง ไอ้คำว่า ให้คิดแยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะซูเปอร์แมน
สม แมนแคนซูเปอร์มวย
ใช่แคนซูเปอร์มวย
มวยซูเปอร์แคน
ไม่ พูดไปดีไหมเนี่ย
ฮะ มวยซูเปอร์แคนไง
เฮ้ยชาย ไอ้ชายโสดชายโสดมาสับกูเป็นหมูเลย
เพื่อนเพื่อนดูแลตัวเองกันนะไม่ต้องห่วงล่าง
ไม่มีใครดูแลเธอแล้ว
เออไอ้เชี่ยใจดิ เอาปะล่ะมาดิมาดิ มาดิมาดิกลัวที่ไหนอ่ะนี่บอกเลยเดี๋ยวออกเกาะน้ำแข็ง ออกเกาะน้ำแข็งเดี๋ยวพอออกของสโลครบปุ๊บนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งใส่ซูเปอร์แมนเลย
เอาก็อกดีกว่า เอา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 ก็อกดีกว่า
กี่ซีซีว่ามา
เอาสักหกร้อย
เดินนี่โยนหน้า เดินนี่หน้าทิ่มเลยทีเดียว
นี่เดี๋ยวเราออกออกออกชิ้นเนี้ยคือชนะเลย ออกจากเกมอะ ฝั่งเขาชนะแล้วไม่ใช่ฝั่งเรา จะรอทำบ้าอะไรคนจะตายกันหมดแล้ว
โหไม่ค่อยมี
จะตาย จะตายให้ได้เลยเนี่ย
ไอ้นี่หลบได้ไหม
เนี่ยอันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
นี่พี่มาซ้อนแล้วไอ้นี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ทำประโยชน์
พี่มาซ้อนแล้วหนีไปนั่นไงกูแล้วกูจะทำไงดีเนี่ย
วิ่งหนีจากบ้านนะแต่ มันจะบวกอะไรกันนักหนา
ไม่ได้บวกเว้ย
สู้ไม่ได้ก็
ไม่ได้บวก เอาปะล่ะกล้าปะล่ะ
แก้ผ้าดิแก้ผ้าดิเอาแน่
เนี่ยนิ่มๆนิ่มๆเชือดนิ่มๆ ของตันแล้วสิ ขอของรอของพี่อีกนิดนะ ได้ป้อมนะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันแลกป้อมเราอ่ะได้ดิ ได้ เอาป้อมแล้วพี่เอาป้อม เอาป้อมแล้วพี่เออ
เอาไปเลยเอาไปเลยยาวๆยาว
โหเชี่ยไอ้ มึงเกี่ยวกูดิมึงเกี่ยวกู ไปแล้วกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว มาแล้วเพื่อน
ๆเอ้าโดนโดนยอนยิงเฉยเลย
เรามาซ้อนแล้วเพื่อน
ยอนแม่งแม่นจ้าโดนยิงโดนยอนยิงตาย ดูดูดูไอ้บ้าหอบฟางอะถือค้อนอัมเบลเลน ค้อนลมด้วยนะไม่ได้ค้อนหนักๆแบกเหมือนหนัก
เราไม่ตายง่ายๆหรอก โอ๊ย
เรียบร้อยไม่ตายง่ายๆแต่ แต่ไม่รู้จะอยู่คนใด
เรามาแล้วเพื่อนเอ้ยเรามาได้เวลาพอดีเห็นปะ
ใช้โทษใช้โทษ ไอยอนมันก็ยิงแม่นจังเลยนะ
เราเรากันให้อยู่เพื่อน โอ้ยป้อมยิงกูสามวิสามวิเพื่อนสามวิสามวิสามวิมี ulti โอเคเอาโดนใส่ยอนละโดนใส่ยอนละโดนใส่ยอนละโอเคสวยเพื่อนโอ้แน่นอนแน่นอน
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว กูชนะเฉย
กูจะเป็นลมเฮ้ยคลิปไม่มี
มันเกิดแล้วมัน
คลิปไม่มีไอ้บ้าเอ้ยคลิปไม่มาเอาเลยไหม
อยู่เลยก่อนอยู่เลยก่อนอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ขึ้นได้จบแล้วเนี่ย ไม่รู้เขาทำอะไรกูไม่รู้กูตีป้อมเขาอะไรทำอะไรไม่รู้กูตีป้อม
เอาป้อมเพื่อน
เขาทำอะไรกูไม่รู้กูตีป้อม
ป้อมเพื่อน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 เราเราไอ้นี่อยู่เราแทงอยู่สวยขอบคุณครับ
ยิดกี้ชนะได้ไงก็ไม่รู้
เฮ้ย
ชนะได้ไงก็ไม่รู้ โอ้ I am happy สุดๆไปเลย
ไง ไอ